หนีห่าวฮองมินสวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงฮองมินเคล็ดไม่ลับความอร่อย ซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอเมนูที่ขึ้นชื่อ และกำลังเป็นโปรโมชั่นฮอตที่สุดในช่วงนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็ดปักกิ่งนั้นถือได้ว่ามีเสน่ห์ในเรื่องของหนังกรอบ ซึ่งจะทานกับน้ำจิ้มที่หอมอร่อย กับแป้งนุ่มๆ แต่ท่านผู้ชม เนื้อเป็ดนั้นก็สามารถที่จะนำมาปรุงเป็นอาหารเลิศรสเลยทีเดียวก็ว่าได้ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเมนูเนื้อเป็ดปักกิ่ง ผัดพริกไทยดำที่แสนขึ้นชื่อของฮองมิน เนื้อเป็ดปักกิ่งผัดพริกไทยดำขั้นตอนความอร่อยไม่ยาก เริ่มจากวัตถุดิบ เนื้อเป็ดปักกิ่ง พริกไทยอ่อน ต้นหอม พริกหวาน ซอสพริกไทยดำ ปรุงรส จากนั้นท่านผู้ชมก็นำเนื้อเป็ดไปลวกสุกพอประมาณ และก็นำกระทะไปฉ่าน้ำมันให้ร้อนเปิดไฟแรง ลงซอสพริกไทยดำที่ปรุงสำเร็จไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอม พริกหวาน และก็ตามด้วยเม็ดพริกไทยอ่อน จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อเป็ดที่เราลวกเอาไว้นำไปผัดให้เข้ากัน ท่านก็จะได้เนื้อเป็ดปักกิ่งผัดพริกไทยดำที่แสนอร่อย กลิ่นหอมพริกไทย น่ารับประทานเป็นอย่างมากเลยทีเดียว นอกจากเนื้อเป็ดปักกิ่งผัดพริกไทยดำแล้ว ยังมีเมนูอีกหลากหลายมากมายของเนื้อเป็ดปักกิ่งที่ท่านสามารถนำไปปรุงรสได้ตามที่ต้องการ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเมนูเป็ดปักกิ่ง ท่านผู้ชมสามารถที่จะหาทานได้ที่ภัตตาคารจีนฮองมินทุกสาขาได้แล้ววันนี้ แล้วพบกันกับช่วงเคล็ดไม่ลับกับฮองมิน